Super Junior เดี๋ยวให้ Super Junior ได้ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ เชิญครับ เชิญครับ
저희 사진 촬영부터 먼저 하실 거거든요. 우리 Super Junior 포즈로 먼저 시작할게요.
우리는 Super Junior!
뒤에 카메라도 봐주시고. ซ้ายนะคะ 왼쪽도 부탁드리겠습니다. 다시 가운데 한번 부탁드릴게요. ตรงกลางนะคะ 이번에는 우리 사와디카 포즈 부탁드리겠습니다. 뒤에 봐주시고
คิดถึงไหมครับ
오른쪽입 니 다.
คิดถึงเนาะ
ขวาค่ะ ซ้ายนะคะ 왼쪽입니다. 다시 한번 가운데 앞에 카메라 부탁드립니다. สวัสดีค่ะ 포즈로. 네, 감사합니다.
เดอ่ะเดี๋ยวเราให้ Super Junior ได้นั่งก่อนนะครับ เชิญครับ โอ้โห คิดถึงมากเลยนะครับ คิดถึงมากเลยนะครับ คิดถึงมากเลยนะครับ
너무 보고 싶으셨대요.
miss miss you so much นะครับ
너무 너무 miss you so much였대요.
เด
그 정도는 알아듣는다고 해주세요.
เขาบอกว่าประมาณนี้เขาเข้าใจแล้ว
เดเดเอาละไหนๆวันนี้ Super Junior มาถึงที่นี่แล้วนะครับ กับ Super Show ไนน์ อยากให้หนุ่มๆได้แนะนำตัวกันอีกสักหนึ่งรอบให้พี่ๆสื่อมวลชนดีไหมครับ
아 주 오랜만에 우리 슈퍼쇼 나인으로 또 찾아뵙게 되었는데요.
เด
오랜 만에 인사 부탁드리겠습니다.
ครับ สวัสดีครับ
เด
อ่าสบายดีไหมครับ We are Super Junior. 우리는 Super Junior. ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ทีละคนเลยไหมทีละคนเลยไหม
한 분씩 인사 부탁드려도 될까 요?
เด็ดเด็ดเด็ด
우리 신동 여기부터
ผมชื่อเรียวครับคิดถึงมากมาก
เด
สวัสดีครับผมชื่อชินดงครับ
เย่
ผมชื่อเยซอนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ동해ครับ
เด
สวัสดีครับ ผมชื่อ시원ครับ
คิดถึงจังเลย
อะไร
ยูครับ สวัสดีครับผมชื่ออึนฮยอกครับ
เด้
ปังโปลี
부자 되세요 같은 거 야.
เด้
ปังปุริเย
ปังปุริเย่ปังปุริ
่ ปังปุริเย่
빵 뿌리
เย่
ปังปุริ
에
ปาโปลิเย
เย่
เด้
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมค่ะ 폼츄 이트카 빵뿌리에 우! 빵빵!
คือบอกบอกจากใจเลย ไม่ได้เจอ Super Junior มานานมากแล้วแต่ทุกคนยังเหมือนเดิมเลยนะครับ
정 말 오랜만에 만나잖아요.
เด้
너무 그대로시래요.
아.
เหมือนโดนสตาร์ฟไว้เลย
완전 그냥 그대로 멈춰라 한 느낌으로 그대로시 래요.
เด้
여전히 뭐 철은 안 들었죠,뭐.
เขาบอกว่าเขาก็อย่างนี้แหละ
네.
สไตล์แบบนี้แหละ
그대로라고 말씀하셨는데 그대로가 아닙니다.
เขาบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าเหมือนเดิม แต่จะบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมนะ
ไม่เหมือนเดิมตรงไหน
어디 가 안 그대 로가 아 닌가 요?
그 때 보 다 더 멋있어졌다라고 말씀해 주세요.
จะบอกว่าเท่กว่าเดิม
อ๋อใช่ปรบมือครับทุกคน
ใช่ครับใช่ครับครับครับ
อันนี้ว่าไม่ได้เลยนะครับ งั้นขออนุญาตถามคำถาม Super Junior หน่อยนะครับ วันนี้แน่นอนครับได้ว่ามันเปิดในส่วนของทัวร์คอนเสิร์ต Super Show ไนน์ที่ประเทศไทยนะครับ ต่อจากเกาหลีใต้เลย เป็นการกลับมาในรอบเกือบเกือบสามปี รู้สึกยังไงกันบ้าง
지금 슈퍼쇼 나인으로 태국에 와 계시는 데 한국 다음으로 바로 태국을 또 와주셨어요.
เด็ก
그리 고 보니까 이 년 한 팔 개월, 거의 삼 년 만에 오신 거더 라고요.
네. 음.
เด็ก
네.
소감이 어떠신지.
어, 사실 저희가 데뷔하고 처음 온 곳이 바로 태국 파타야였습니다.
네.
그런데 저희가 또 코로나 시국을 좀 잘 견디고 낸 다음에
네.
처음 또 투어할 수 있는 곳이 태국이어서 너무나 행복하고요.
네.
멤버들이 그 누구보다도 많이 들떠 있었고, 어, 정작 저희가 또 태국에 도착했을 때 우리 태국에 계신 팬 여러분들이 뜨겁게 또 맞아주셔서
네. 네.
오늘 공연이 그 어느 때보다도 기대가 많이 되고 있습니다.
คุณอีทึกก็บอกว่าทุกคนน่าจะจำได้นะครับว่าประเทศต่างประเทศที่พวกเราเคยมาเยี่ยมคือที่ไหนครับก็คือประเทศไทยแล้วเคยได้ไปที่พัทยา
อืม
เขาบอกว่ารู้สึกโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆ ที่ได้มาประเทศไทยเป็นต่างประเทศที่แรกกับซูเปอร์โชว์เก้าแบบนี้นะคะ
อืม
หลังโควิดหมดไปแบบนี้แล้ว
อืม
รู้สึกว่ามีความสุขมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ที่สุวรรณภูมิทุกคนมาให้กำลังใจมารอต้อนรับพวกเขาเยอะมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าแล้วก็สัญญาว่าวันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่สนุกแน่นอนค่ะ
อืม ผมก็เชื่อแบบนั้นว่าวันนี้จะต้องสนุกแน่นอนเหมือนกันนะครับ คอนเสิร์ตครั้งนี้มีชื่อว่า Super Junior World Tour Super Show ไนน์ Road in Bangkok อยากจะรู้ว่าทำไมถึงใช้คำว่า Road และธีมคอนเสิร์ตครั้งนี้คืออะไร
슈퍼쇼 나인의 그 타 이틀이 Road in Bangkok이잖아요.
เด็ก
그 road라는 단어 어떤 뜻을 갖고 네, road라는 단어를 또 이번에 써주셨는지.
อืม
사실 이제 슈주가 활동한 지 굉장히 오랜 시간이 흘렀음에도 불구하고 팬 여러분들의 사랑을 계속 또 주고 계시거든요.
네.
그 팬 여러분들의 사랑이 또 우리가 갈 길이다라는 그
เนี่ย
네.
런 길을 또 정해주는 것 같아서 road라는 단어를 저희가 사용을 해봤습니다.
네. ก็คือเลือกใช้คำว่า road เพราะว่าทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าพวกเราเดบิวต์มานานมากแล้วถูกไหมคะ แต่ว่าความรักที่ทุกคนให้มามันเยอะมากแล้วก็นานมากๆเหมือนเดิมเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าความรักอะที่ทุกคนสร้างให้ก็คือทางความรักที่ทุกคนสร้างให้คือ road ของพวกเราก็คือเส้นทางของพวกเรา
ครับ อืม อืม อ่าตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงตอนนี้คือมันยาวนานมากเลย
ใช่ ใช่
มีแต่ความรักและก็ความสุขแน่นอนนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยครับ Super Junior ครับวันนี้ สำหรับคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ความพิเศษที่ Super Junior เตรียมมาให้กับเอลฟ์ไทยมีอะไรบ้าง
그 럼 태국 콘서트를 위해서, 태국 엘프들을 위해서 특별 히 준비하신 건 무엇인지.
อืม
우리 은혁 씨가
เด็ก
เขาบอกว่าอ่าคำถามนี้คุณอันยอกตอบ
뭐 어, 뭐 엄청 준비 많이 한 것 같 은 데.
바통 터 치.
เออคุณชีวอนบอกว่าน่าจะเตรียมมาเยอะมาก
빵 꼬리 에 아, 일단은
เด็ก
어 정말 태국 팬분들을 만나는 것 자체가 저희 굉장히 이제 설레는 마음이었기 때문에
네.
เด็ก
어, 일단은 저 같은 경우에는 좀 일찍 와서 우 리 이 태국의 어떤 그 향기, 어 떤 그런 거를 좀 느끼기 위해서
네. 네. 네.
일찍 와서 사실 팟타이도 먹고
네.
ฮ่า
땡모반도 먹고
ฮ่า
네.
네, 그리고 또 우리 못 먹
그리고 오 늘은 저희 가
네, 네.
공연을 끝내고 또
네.
เด็ก
마사지를 받을 수 도 있어
아, 아,
아.
요.
마사 지 받았
อ่า
저는 어제 또 마사지를 미리 받았
죠.
아, 네네네.
고, 네, 타이 마사지 짜까찌 짜
อ่า
네.
까찌.
จักรจีจักรจีอ่ะเด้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 
네.
짜까찌 마 사 지.
그 래서 어떤 그 태국의 향기를 정 말 그 몸에 완벽하게
네.
เด้
어, 익히고 그리고 이 제 무대를 올라갈 어, 마음이 준비되, 준비가 되어 있습니다.
น่ะ
คุณอึนยอกบอกว่าแค่
เด้
Super Junior แค่คำว่าประเทศไทย แค่ Super Junior มาอยู่ในประเทศไทยก็พิเศษมากๆแล้วอ่ะ
อ่า โอ
คือมีความสุขมากๆจริงๆแล้วอ่ะ
้ ครับอืม
คือคุณอึนยอกบอกว่าผมอะได้มีโอกาสมาประเทศไทยล่วงหน้าก็คือมาเร็วกว่าสมาชิกคนอื่นหนึ่งวัน
อ่าเด้
ก็คือมาเพื่อที่จะมาดมประเทศไทย คือคิด
มาสัมผัสกลิ่นมาสัมผัสกลิ่น
ใช่ไม่คือคือเขาบอกว่าคือเขาบอกว่ากลิ่นประเทศไทยนี้มันเป็นอะไรที่แบบคิดถึงมากๆ
โอ
ก็เลยอยากจะมาสั้มผัสทุกสิ่งอย่างที่เป็นสัมผัสกลิ่นประเทศไทยก็คือมาทานอาหารไทยทานอาหารไทยผัดไทยทานไปแล้ว
ชินจ้ะ เด้ เด้ จริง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  เด้
ก็คือคุณเยซองก็พูดไปว่าวันนี้ก็จะได้นวดไทยหลังคอนเสิร์ตด้วยคุณเอินยองก็บอกว่าเมื่อวานผมได้นวดไทยมาแล้ว
มัสซาจ เด้ ขิงอีกอ่ะ
ก็คือ <laughs> พิเศษมากขนาดไหนได้สัมผัส
마사 지, 타이 마사지.
เด้เด้เด้
아,짜 까찌, 짜 까
กลิ่นของประเทศไทย
อาจักรจีจักรจีอ๋อเด้เด้เด้จริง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 
찌. 네.
จักรจี้มากๆด้วย
แต่มัสซาจไทยจริงไม่จักรจีนะครับเด้
근데 태국 마 사지 원래 짝같지 안 하거든요.
어, 저만 해요.
เขาบอกว่าผมคนเดียวรู้สึกจักรจี้
อ๋อเด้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 
옆에서 받고 있으면 시끄러워요.
เขาบอกว่าถ้าถ้าเข้าไปนวดแผนไทยด้วยกันเนี่ยคุณซีวันบอกว่าอึนยองเนี่ยเสียงดังมาก
วันนี้เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะมีความสุขเนาะนอกจากเสร็จคอนเสิร์ตแล้วก็จะได้ไป relax เนาะกับนวดไทยไทย massage ด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขตรงนั้นแล้วกัน แต่ว่าในไหนๆก็มาตรงนี้รวมกันแล้ว ช่วยแนะนำอัลบั้มนี้หน่อยได้ไหมครับ
정규 십일 집 볼륨 원 The Road Keep on Going에 대해서 소개 부탁드린다고.
เด็ก
네, 그 저희 에스엠 엔터테인먼트에 많은 아티스트 분들이 계시지만 에스엠 역사상 최초로 저희 SUPER Junior가 정규 십일 집 앨범을 발매를 하게 됐 습니다.
네, 네,
바로 그 앨범이, 어, 망고가 수록된 곡인데요. 어, 앨범인데 저희가 볼륨 원, 볼륨 투로 나눠서
네,
여러분들을 좀 오래 만나고 싶어서 볼륨 원에는 망고라는 곡의 타이틀곡으로 저희가 여러분께 인사를 드렸고요. 하 반기쯤에는 볼륨 투로 또 다른 모습으로 계속 우리 팬 여러분들과 만날 예정입니다.
네. คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าทุกท่านทราบหรือเปล่านะคะคือ
อืม
Super Junior รู้สึกโชคดีมาก ๆ ที่ได้เป็นศิลปิน บอยกรุ๊ปแรกใน เอส เอ็ม Entertainment ที่มีอัลบั้มเต็มรูปแบบอัลบั้มที่ สิบเอ็ด ใน เอส
ใช่
เอ็ม Entertainment ก็คือรู้สึกโชคดีมากๆ และครั้งนี้นะคะ
อืม
พวกเราได้เตรียมเป็น volume หนึ่ง และ volume สอง volume สอง ที่ทุกคนน่าจะเจอได้ประมาณครึ่งหลังของปีนี้ก็คือรออีกสักครู่นะคะ
อ๋อ
จะได้เจอ
เด
อัลบั้มที่มีชื่อว่า volume สอง volume หนึ่งเนี่ยจะมีเพลง title ที่ชื่อว่า Mango ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันแล้ว
โอ้ แน่นอนที่สุดนะครับ ทุกคนก็ชอบมากด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากให้แนะนำหนึ่งเพลงในอัลบั้มนี้นะ กับ Volume วัน The Road Keep on Going Super Junior อยากแนะนำเพลงไหนให้คน
그러면 우리 볼륨 원에 있는 수록곡 중에 태국 팬들께 이 노래 소개해드리고 싶다, 꼭 들어보셨으면 좋겠다 하는 곡이 어떤 곡일까요?
เด
사실 태국 하면 망고이기 때문에 망고라는 곡을 제일 먼저 추천해드리고 싶습니다.
네. ก็คือถ้าพูดถึงประเทศไทยก็จะนึกถึงมะม่วงถูกไหมคะ
อ่า
ก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองฟังเพลง Mango ดู
อ่าตอนนี้ Mango ไปอยู่ในใจหลายต่อหลายคนเรียบร้อย
많 은 분들 마음속에 벌써 망고, 마, 마무왕이라고 하거든요. 태국어는.
망고.
마, 마 무 왕,
마 모 왕
มะม่วง
마 무왕,
마 모왕
เย่
마 무
마
มะม่วง
왕이 마음 속에 다 있 대요.
모 마 모왕.
ใครชอบมะม่วงบ้างในนี้
마무왕, 망고 좋아하시는 분들.
마 무왕.
เด้ อ่า
안 좋아하는 사람이 없잖아.
คุณจินดงถามว่ามีคนที่ไม่ชอบมะม่วงด้วยเหรอ
싫어하는 사람이 있어요?
มีคนไม่ชอบมะม่วงด้วยเหรอ
คือคือมะม่วงมันจะมีสองแบบเป็นมะม่วงแบบเปรี้ยวกับมะม่วงแบบหวาน
아,그리 고 태 국은 망고가 정말 여러 종류의 망고가 있어요.
เด้
이렇게 노 랗게 익은 거 말고 그 린
네. 네.
เด้
망고 약간 신맛이 나는 것도
아,
เด้
있어요.
카카카카.
저희가 진짜 태국에서 망고 씨에프 하나 갈 생각입니다.
은영ก็เลยบอกว่าพวกเราก็เลยคิดอยู่ว่าอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์มะม่วงในประเทศไทย
도와주세요. 도와주세요. 도와주세요.
빵벌리!
คนนี้บอกว่าโชว์ดิโชว์ดิ
โอ้เดี๋ยว เอส เอ็ม ทู ต้องติดต่อสวนสักสวนหนึ่งอะนะครับเพื่อ
마, 망고 팜 그 농장에다가 연락을 한번 해보겠다.
เด้
네, 부탁드립 니다.
어,
อ่ะเด้เด้เด้
ฝากด้วยนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เด้เด้เด้
네, 저 희 가
노래 도 바 로 마모왕으로 할 수 있습니다.
แล้วก็ร้องเพลงเปลี่ยนเนื้อเป็นมะม่วงได้จาก mango เปลี่ยนเป็นมะม่วงแล้วร้องให้ได้เลย
เออได้ได้ได้ mango มะม่วงได้อ่าได้เอส
맞 아요. 망고에서 마무왕으로.
เราข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่านะครับผมอ่า
네, 이 제 다음 거 드 릴게요, 질문.
เด้ สมมุติสมมุตินะครับสมมุติ Super Junior แต่งเพลงให้เอลฟ์ไทยแลนด์
ค่ะ
อ่าแต่งเพลงให้เอลฟ์ไทยแลนด์อยากตั้งชื่อเพลงว่าอะไรที่ไม่ใช่ปังปุริเย่
네, 만약에 우리 SUPER Junior가 아, 빵뿌리 말고 태국 팬들을 위해서 태국 곡을 만든다면 어떠한 곡명으로 할 건지, 그 대신 빵뿌리에는 안 된 다.
เด้เด้เด้ เด้ เด้ 아เด้เด้เด้
아, 땡모반 괜찮아요.
แตงโมปั่นได้ไหมอ่ะ
그러니까 망고
ดีไหม
망고 하기 전에 땡모반을 좀 고민 좀 했었거든
아,
เขาบอกว่าก่อน
요.
땡모반 좋아요.
ที่จะตั้งชื่อเพลงนี้ว่า Mango อ่ะคิดนานมากว่าจะแต่งเป็นแตงโมปั่นหรือเปล่า
완 전 좋아요. 완전. 저, 저는 개 인적으로 쏨땀으로 꼭 해달라고.
คุณจินดงบอกว่าแต่งเป็นส้มตำได้ไหม
쏨 땀.
เด้
I like 쏨땀.
ชอบส้มตำ
เด้เด้
팟타 이도 괜찮고요.
เด้
팟타이 좋 죠.
ผัดผัดไทยก็ดี
팟타이. 네.
อ่า
저는 그 진심으로 태국 팬분들을 위해 서 타이잖아요, 타이.
เด้
태국은 타이라 불러서 타이타닉을 좀 고민했었거든요.
คุณอีถึงบอกว่าคือเล่นมุกเล่นมุกที่คนอื่นไม่ชอบมากเขา
에 이. 앉아주 세요.
อ่า
บอกว่าคือเวลาเรียกเอลฟ์ชาวไทยเรียกว่าเอลฟ์ไทยใช่ไหมก็คือไทยงั้นไททานิกไหมทุกคนก็อือ
อ่า เสียงต่ำเสียงต่ำเออทุกคนครับเพลงเพลงที่จะแต่งให้เอลครับลองลองข้ามของกินไปไหมลองไม่ใช่
마, 만약에 먹는 거 가 아니면 음식이 아니고
เด็กอันนี้แต่ เออมะม่วงแตงโม
아,
어 마몽 땡
ปั่นส้มตำ
아니 그 뭐
모 빵 이런 거 말고
มันไม่ใช่ของ
뭐 짜까찌도 괜찮죠.
그거 짜까찌 짜 까 찌로 하 도 록 할게 요.
짜 까 찌 짜 까 찌 อย่างนี้ไหม
짜까찌 짜까찌
네.
เออนี่อ่ะ
어
짜까찌 짜까찌
여러분
ได้ได้
이거 는 좋을 것 같아요.
의 네, 여러분의 귀를 좀 간지럽혀 드리 겠다라
เด
บอกว่า
는 어떤 생 각으로.
คือเขาบอกว่าเพลงนี้ทุกคนฟังแล้วจะจะจะกระจี้หู
นี่ จักรจี้เป็นเป็น feeling แบบอารมณ์ดีมีความสุข
되게 약간 설렐 때도 가슴이 짝같이 약간 이런 느낌으로
เด
있, 있어요.
설 레는 날
약간 귓속말 느낌으
เดจักรจี้
ใช
로.
เด่
แบบนี้
어, 지금 제목이 생각이 났어 요.
อ่ะอ่ะนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เอาเดเดอีกที
한국에서는 뭐 신촌에서 명동에서 이렇게 거리 가 있는 것처럼
네 네
우리 태국 팬분들을 위해서 카오산 로드로 노래를 한 곡 써보고 싶어요.
อ่า เขาบอกว่าที่ที่เกาหลีอะก็คือเขาจะเอาเอาชื่อย่านมาใส่ในเพลงเยอะใช่ไหมคะอาจจะเมียงดงหรือฮงแด
아니 저희 근데 항상 이렇게 재미가 재미 가 있다고
เขาบอกว่างั้นตั้งเป็นข้าวสารโรดไหม
그 죠?
อ่า
ข้าวสารถนนข้าวสารเนี่ย
ชีวันว่าไงนะ
아니, 항상 재미있는 분위기를 우리 이특 씨가 항상
คุณซีวอนบอกว่า
closing을 잘해주 시니까.
คือคุณอีทึกเป็นคนที่ชอบปิดชอบปิดหมายความว่าคือทุกคนเฮฮากันอยู่แล้วก็ปิด
다음 질문이란 얘기입니다.
อ่ะ
สถานการณ์ตรงนี้ไปเลย
อ่ะอีทึกฉีอีทึกฉีลองนั่งดูก่อนแป๊บหนึ่ง
자 잠시만 앉아 계셨으면 좋겠다고 이특 씨.
아니요, 은혁이랑 자리를 바꿔요.
잠시만 앉아 계셨으면
아, 너무 멀어.
เขาบอกว่าเราอยู่ไกลอะ
바꿔주 바꿔줄까? 바꿔줄까 한 번?
아니, 좋아요.
เขาคุณชินดงถามว่าเปลี่ยนที่นั่งให้ไหม
안 보여. 안 보여.
เขาบอกว่า
어, 려욱이랑, 야, 려욱이랑 바 꿀래요?
ไม่เห็นเรา ไม่เห็นพวกเราเปลี่ยน
일로 와봐. 아, 려욱이랑.
아니, 아니, 앉아있어. 아니, 앉아있어. 앉아있어.
아 근 데
아, 저 기 바닥에 앉아.
저희 지금 궁금한 게
근데 진짜 죄송한데 특기 씨가 여기 오면 저희 다 고립될 수 있어
네
คืออ่ะค่ะคุณเยซองบอกว่าจะบอกให้นะคะ
요.
อันนี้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 อีกที
คุณเยซองบอกว่าถ้าคุณอีทึกมานั่งตรงนี้
อันนี้อันนี้ เด้
พี่จะไม่ได้คุยกับที่เหลือเลย
โอเคนี่ไว้
자, 그러면 짝까 찌로 일단 이제 생각해 놓으시는 걸로.
อ่ะ ข้าว ข้าวสารโรสเอาไว้วอลลุ่มสองไป
카오산 로드 같은 경우에는 볼륨 이 정도에서 생각하시는 걸로.
อ่ะ เด้ อ่ะเด้เด้
오케이, ครับ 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 ใช่ครับ
Super Junior ครับถ้าเกิดพูดถึงเมืองไทยเนาะเอา the best เลย the best เลยพูดถึงเมืองไทยนึกถึงอะไรที่สุดในเมืองไทยครับ
태국 하면은 가장 먼저 떠오르는 것은 무엇일까요?
너무 많은데 우리 신동이부터 한 번, 한마디씩 할까요?
คุณคุณที่บอกว่าเยอะมากเลยงั้นเราเริ่มจากชินดงเลยไหม
The best the best นะ
가장 먼저 아 이거는 태국 정말 최고 팍 떠오르는 거.
เด้
이게 좀 이상할 수 있는 태국 분들의 미녀분들이 많이 계신 것 같아요.
아 네네네.
예. 너무 아름다우셔서 사실 태국 하면 아름다운 여성분들이 가장 먼저 생각나는 것 같아요. 예.
คุณชินดงบอกว่าอันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนแบบเห็นด้วยหรือเปล่าแต่คือผมรู้สึกว่าถ้าพูดถึงประเทศไทยอ่ะจะนึกถึงแบบหน้าของผู้หญิงคนไทยที่สวยงามมากๆก็เลย้พอพูดถึงประเทศไทยอ่ะคำที่นึกออกก็คือคำว่าสวยงาม
อ่า เด โอ้ อันนี้คือของชินดง
아, 진짜.
นี่ของชินดง
네, สวยงาม สวยงาม
คนอื่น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 เด้เด้
다른 분 또 있으실까요?
동현이 형?
좀 제대로 된 걸 얘기해 봐요.
아니 저는 제 개인적으로 그 수완나폼 공항이 조금
아, 네.
떠오르는 게 왜냐면 이 태국에 가장 먼저 이제 도착했을 때 가장 먼저 저희가 공항 수완나폼 공항 딱 들어서잖아요.
네. 네. 네.
그때부터 이제 막 마- 마음이 설레기 시작 하거 든요.
네, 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 네.
이제 거기에 팬분들도 항상 많이 나와서 뭐 배우 마 중 나와주 시고 그래서 이제 수완나폼 공항 하면 되게 저희에게는 좀 설레는 곳.
네. 그 쵸. 네. 네.
네.
คุณนยองบอกว่าสำหรับผมเนี่ยก็คือสุวรรณภูมิ
อ่า
เพราะว่ามาถึงประเทศไทยปุ๊บที่แรกที่เราจะได้เจอแฟนๆ ก็คือที่สุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมครับ
อืม อ่า
ถ้าพูดถึงเรื่องสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเขารู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ทุกคนมาแบบให้กำลังใจแล้วก็ต้อนรับพวกเขาอย่างดีมากๆเลย
อืม อืมอืมอืม นอกจากไปต้อนรับแล้วก็ยังส่งเขากลับบ้านด้วยเมื่อกี้เด็ก
그리고 이제 마중도 나갔다가 배웅도 해주러 가는 곳이니
아,
อ่
까.
맞다.
그렇죠, 그렇 죠, 그렇죠.
า เออเมื่อกี้รู้สึกว่าเรียว
네.
어,려욱 씨 뭐
ชินมีอ่าเดี๋ยว
려
얘 기 하실 거 있으세요?
เรียวชินเนี่ย เด็กชินดงบอกว่าเรียวอุ๊กมีอะไรจะพูดนะฮะเจ๊เด็กชินชินดง
뭐 생각나 신 거 있으 요? 네, 네, 뭐, 네.
아니 사실 이 얘기를 미리 스포를 해도 될지 모르겠지만 태, 태국 노래를 준비를 했어 요.
아, 네네네 네 네.
예, 그래 서
얘 기해도 괜찮아요?
네.
아, 미리 얘기해야지 아무래도 예, 또 이슈도 되
어.
คุณคุณชินดงบอกว่าไม่รู้อันนี้
고.
spoil ได้หรือเปล่า คุณยีทึกยืนขึ้นแล้วถามว่า spoil ได้หรอ คุณชินดงบอกว่าน่าจะต้อง spoil แล้วแหละ <laughs> ก็คือวันนี้คุณเรียวเตรียมเพลงไทยมาให้ทุกคนฟัง
เด้
네, 사실 이제 태국 하면 이제 태국 감성 이제 노래들 이 좀
네.
어우.
따뜻한 노래들도 굉 장히 많고 어, 여러분들께 또 오랜만에 또
네. 네.
어, 인사를 드린 거라서 태국 노래를 또 준비를 했어요.
เด้
คุณเรียวอูบอกว่าถ้าพูดถึงประเทศไทยเขาก็อยากได้แบบมีความเป็นไทยรู้สึกแบบไทยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แล้วเพลงไทยมันเป็นเพลงเพราะเยอะมากๆก็เลยเตรียมมาให้ทุกคนฟัง
그러 면 잠깐 한 소절만 불 러 줘요.
เด้
คุณเยซองบอกว่างั้นลองที่นี่แบบสั้นๆให้ทุกคน
아,
อ่ะ
ฟังดีไหม
อ่ะ진짜
네, 어떤 노래인지는 여러분들 공연장에서 확인해 주시고요.
네
네
ที่ฉันกลับเป็นคนเดียวที่รักเธอทั้งใจ 이런 노래.
ก็คือเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนมาดูในคอนเสิร์ตนะคะว่าเป็นเพลงแบบไหนแต่ถ้าเราสั้นๆให้ฟังก็คือประมาณนี้
รู้เลยรู้เลย
네
รู้เลยนะครับ เพลงเพราะมากด้วยนะครับ โอเค มาถึงจุดนี้นี่คือไคลแม็กซ์นี่คือไคลแม็กซ์เจยอง บอกเขาหน่อยว่านี่คือไคลแม็กซ์
이번이 지금 우리 질문 중에 가장 중 요한 <laughs> คุณ이특
เด็ก เด็ก
중 요하니까 중 요한.
เด็เด็ เด็
เขาบอกอ่ะสำคัญใช่ไหม
Important.
ใช่เด็ก
สำคัญใช่ไหม
การเดินทางของ Super Junior ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เรามาถึง
ค่ะ
SUPER SHOW ไนน์แล้ว
ค่ะ
จริง
เพราะฉะนั้น skill ภาษาไทยต้องเลิศมาก
ๆจริง
솔직히 말하면 우리가 지금 슈퍼쇼가 나인이잖아요.
เด
얼마나 또 태국을 자주 왔고, 그
ๆครับ
เด
쵸?
ครับ
그러면 태국어가 정말 어마어마할 것 같다고, 태국어 스 킬이.
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ 그래가 지
เพราะฉะ ครับครับ
왜냐
고
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราขอฟัง skill ภาษาไทยที่ดีที่สุดของ Super Junior หน่อย
그래서 가 장 가장 자신 있는 태국어
เด้
Super Junior 멤버 중에 아 태국어 제일 잘한다 가장 자신 있는 분이 태국어 해주시면
ทงเฮชิทงเฮทำอะไรครับ
동 해 씨 왜 그러시는 거예요?
동해
เหมือนเหมือน
동 해 씨 왜 그러 시?
침 못 꼈어 침 못 꼈어
เหมือนเหมือนทงเฮหยิบโพย
준비 많이 준비 많이 했어요.
เหมือนทงเฮหยิบ
할 줄 알 죠. 오케이. 뭐든 해봐.
อ่ะคุณอีทึกบอกว่าอ่ะลองพูด
오케이.
준비 많이 한 거 같던데. 준비 많이 했어.
คุณคุณซีวอนบอกว่าดงเฮเตรียมมาเยอะเลยนะ
อันนี้อันนี้
오케이. 쓰리, 투, 원, go!
สุดยอด 근데 예. 아 진짜 <laughs> 진짜
คุณอยากถามว่าแค่นี้เหรอ
Finish.
Finish
ชีวอนชี
은영. 아, 시원,
ชีวอนชี
시원.
ชีวอนชี
쓰리,
เด้
투, 원, go!
폼 짜라꾼 달러빠이.
เหมือนทงเฮจะดูโพยอยู่นะครับผม
어, 동해 씨 뭐 보고 있는 것 같은데.
아 지금 저기 친구 찾고 있어. 친구, 친구. 어, 구글
팝파고.
เด้เด้เด้
Translate. 어.
คุณซีวอนบอกว่า search Google อยู่หรือเปล่าไม่รู้
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปฟัง skill แบบเต็มๆบนเวทีดีกว่า
그러면 우리 공연에서 멘트 하실 때 네, 들어보는 걸로 해요.
가, 잘 가,
태국 어는.
เด็ก
가, 가.
지금 들어가서 바로 또 열심히 준비를 또 해야겠네요.
เพราะว่าเพราะว่าเสร็จจากอันนี้ต้องรีบกลับไปเตรียมก่อน
아니 근데 태국어는 많이
เด็กขยูชิ
다 못하세요 왜?
คายูคุณคายูบอกว่า
어, 예. 할 수 있지 않?
ทำไมอะทำไมพูดภาษาไทยไม่เป็นกันเลยอ่ะ
현이 준비 많이 했 지.
คายูชิ
โอ้
คายูชิ
พี่สิ
คายูชิ
규현.
맛있다 แปลว่าอร่อย
아헤. 아,
왜?
그럴 거예요.
나, 나도 할 수 있어. 나도 할 수 있어.
คุณจีวรบอกว่าแบบนี้ผมก็พูด
끝나지 않았 어?
อ่าเด้
เป็น
써볼래?
ลองไหม
아,
그리고 또 뭐
เด้
หัวใจผมช่วยรับด้วยนะครับ
นี่
ล้างหน้าแตงอ่อน
사실 뭐 더 있어요?
네.
มีคุณอีถึงถามว่ามีอีกไหม
많은 데 많은데 줄일게요. 예.
더 중요한 우리 태국어가 있어요, 그렇죠?
가장 중요한 걸 놓치고 있습니 다.
쓰리,
คุณอึนยองบอกว่าคำนี้สำคัญที่สุดแต่ทำไมไม่พูดกันสักทีอ่ะ
เด้
쓰리,
Two.
원.
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
อ่าห้องน้ำอยู่ไหนครับ
제가 제가 부산에 가 족 여행을 갔는데 그 골프장에 일하시는 분들이 태국 분이셨어
เด้ เด้
오
요.
!
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
เด้
몰라요. 몰라요. 이렇게 얘기했었어요.
คุณอีทึกบอกว่าเคยไปเที่ยวกับครอบครัวที่ปูซานแล้วก็สนามกอล์ฟอะค่ะที่อยู่อะมีพนักงานที่เป็นคนไทยแล้วก็ไปชวนคุยเป็นภาษาไทยว่า
เด้ เด้ เออเออ เออ
ห้องน้ำอยู่ไหนครับเขาตอบกลับมาเป็นภาษาเกาหลีว่า 몰라요 ไม่รู้ค่ะ
เอ ว่า นี่ด้วยสิ
나왔어요?
ด้วยสิ
คุณอีทึกถามว่า
여기
พร้อมหรือยัง
아니 아니 여기 인터넷이 좀 느리네요, 여기 가.
เขาบอกว่าทำไมห้องนี้เน็ตช้าจังเลยอ่ะ
โอเคอ่ะวันนี้หอมปากหอมคอนะครับผมช่วยเดี๋ยวไปสนุกสนานกันบนคอนเสิร์ตดีกว่าเนาะสุดท้ายครับ Super Junior ครับฝากถึงคอนเสิร์ตสองวันเต็มๆครับวันนี้และก็วันพรุ่งนี้ให้กับแฟนๆชาวไทยนิดหนึ่งเชิญครับ
자, 그럼 이제 마지막으로 우리 태국 팬분들, 그리고 여기 계신 모든 분들께 우리 공연에 대해서 네, 초대 한 말씀.
네, 오늘 이렇게 기자님들 만나면서 저희 들뜬 기분이 그대로 전달이 됐을 거라 믿고 있고요.
네.
어, 이 좋은 에너지로서 또 우리 태국 팬 여러분들이 좋은 에너지를 주시기 때문에 또 그 어느 때보다도 멋진 공연으로 저희가 선보이도록 하겠습니다. สู้ๆ
คุณอีทึกก็บอกว่าวันนี้เราได้ใกล้ชิดแล้วก็ได้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อทุกคนเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้สึกถึงความตื่นเต้นของพวกเรามากมายแล้วใช่ไหมคะประเทศไทยเป็นประเทศที่พวกเรารู้สึกดีมากๆ
네
แล้วก็พวกเราได้รับ energy ดีๆจากทุกคนไปมากๆเกก็เลยรู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกแน่นอนแล้วก็happy แน่นอนสู้ๆ
네 네 อ่ะอีกอีกที่นั่งไหมครับนั่ง
앉아 계셔도 된다고 이트 씨.
아, 예. 아,
ทุกคนครับเราจะสนุกสนานกันแบบนี้สองวันเต็มๆนะครับวันนี้และก็วันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขฝากพี่สื่อมวลชนด้วยนะครับส่งข่าวนี้ต่อไปเผื่อพรุ่งนี้หลายต่อหลายคนอยากจะมาดูยังสามารถมาดูได้นะครับและวันนี้ครับขอบคุณด้วยครับกับซูเปอร์จูเนีย
네, 네, 감사합 니 다.
ขอบคุณครับ
ร์
We are Super Junior. 우리는 Super Junior예요.
ก่อนนะครับขอบคุณ
우 리 관계자 분 모셔서 사진 찍을 거거든요. 앞으 로 부탁드릴게 요.
เด เดี๋ยวขออนุญาตขยับเก้าอี้สักนิดนึงก่อนนะครับ
이렇게 앞에 무대로 부탁드릴게요.
เดี๋ยวเราจะมีคณะผู้บริหารนะครับมอบช่อดอกไม้นะครับเป็นการต้อนรับ Super Junior นะครับที่มาถึงเมืองไทยในวันนี้นะครับแล้วก็มาเล่นคอนเสิร์ตกับเราให้เราเต็มๆเลยนะครับเอาละครับในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายปฏิบัติการครับให้กับ Super Junior เอาละครับในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับครับเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ กรรมการบริษัท เอส เอ็ม True และหัวหน้าคณะผู้บริหารด้าน Strategic Content และ Public Affairs บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน คุณพีรทนเกษมศรีณอยุธยาครับ และท่านต่อไปนะครับ รองผู้อำนวยการด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนครับ คุณจิรัตน์วงศ์พิสารครับ เรียนเชิญครับ ขอบคุณนะครับ ขอเสียงปรบมือกับทุกคนบนเวที และแน่นอนนะครับ ขอบคุณ Super Junior เดี๋ยวเจอกันบนคอนเสิร์ตนะครับ
공연에서 만나요.
เน่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ